วิธีใช้งาน Kahoot นะครับ หนึ่ง เข้าไปที่ Kahoot ดอท คอม คลิกที่ Sign up Free สอง เลือกว่าต้องการใช้ Kahoot ในการทำอะไร ในที่นี้แนะนำให้เลือกเป็นครู สาม เลือกระหว่างการลงทะเบียนโดยใช้ Facebook หรืออีเมล ขั้นตอนการตั้งคำถาม หนึ่ง คลิกเรื่องสร้าง เลือกหัวข้อสำหรับการตั้งคำถาม สอง กดหน้าเปล่า สร้างใหม่เองทั้งหมด สาม เข้าสู่หน้าการตั้งหัวข้อของคำถาม กรอกรายละเอียดตามภาพด้านล่าง สี่ เมื่อต้องการทำคำถามเพิ่ม สามารถทำได้โดยคลิกที่ปุ่มเพิ่มสไลด์ ขั้นตอนการใช้งานสำหรับครูผู้สอน หนึ่ง เข้าไปที่หน้าหลัก Create ตรง Kahoot สอง กดที่หัวข้อ Library แล้วกดมอบหมาย สำหรับผู้เข้าร่วมเล่นเกมตอบคำถาม หนึ่ง เข้าไปที่เว็บ Kahoot สอง ใส่หมายเลข พินที่ได้จากหน้าจอ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter สาม ใส่ชื่อสำหรับร่วมเล่นเกมแล้วกดปุ่มโอเค สี่ เมื่อมีผู้เล่นครบแล้วครูผู้สอนกดปุ่ม Start คำถามข้อที่หนึ่งจะปรากฏหน้าจอ โดยคำถามจะโชว์ที่หน้าจอเครื่องของครู และตอบคำถาม เลือกคำตอบตามสีและสัญลักษณ์ที่ขึ้นมา